เลื่อนก็ยังดีกว่าล็อกดอนะ
คดีหุ้นของผมที่อยู่ที่ศาลรทนครับ
อ๋อครับครับ
ศาลรทนเนี่ยท่านอาจสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่พูดชื่อเต็มๆศาลรทนย่อมาจากรอเธอนานแล้วนะ
อ๋อยังยังไม่ได้วินิจฉัยออกมานะ
ใช่ครับ
มันมีเหตุหรือเปล่าครับ
คือผมไปที่ศาลรทนเนี่ยผมต้องรีบกลับทันทีเลยครับท่านประธานยังไม่ทันได้เข้าบัลลังก์เลยฮะ
ทำไมต้องรีบกลับอะครับ
มันไปเจอป้ายที่หน้าประตูครับท่าน
อ๋อป้ายว่าไงครับ
มันติดคำว่าเลื่อนไว้ฮะ
อ๋อ เจอแต่บานเลื่อนมาตลอด
เจอแต่บานเลื่อนครับท่านประธานก็เลยเลื่อนอยู่นั่นแหละครับไม่พิจารณาสักที
ครับครับ
มันก็มีคนเดือดร้อนในเรื่องข้อความเนี่ยมีคนไปภาคใต้ ไปพักโรงแรมทางภาคใต้
เจออะไรครับ
แกไม่ได้ฉี่ทั้งคืนเลย
เพราะอะไรครับ
เขาเขียนไว้ว่าล็อกดอครับท่านประธานครับ
แกก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งนี่
แกทำอะไรไม่ได้ครับแกก็นั่งมึนไอ้ทำไมที่พักนี่มันบังคับกูขนาดนี้วะใช่ไหม
กราบขอบพระคุณท่านเสน่ห์นะครับที่ทำให้ผมได้เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดของผมเอง ที่ เข้าใจผิดและสับสนกับคำว่าเลื่อน แต่มันก็เลื่อนจริงๆอะครับท่านประธาน
ครับ
จนวันนี้ยังไม่พิจารณาคดีผมสักที
แต่เข้าใจ
เพื่อแต่
เลื่อนก็ยังดีกว่า ล็อกดอนะ
โชคดีที่ผมไม่ไปเจอป้ายนั้นครับท่านประธานไม่งั้นดอผมล็อกแน่
อ่า